ชาวเน็ตเตือนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เรื่องเบญจเพสและแล้วเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จนได้ค่ะสาวไอ
อืม เออซึ่งพี่น้องคะบอกเลยว่าก็เป็นข่าวช็อกวงการหมอลำเลยทีเดียว แล้วก็หลาย ๆ คนทราบกันดีอยู่เนาะว่าบอสบิ๊กเองเนี่ยคือปีเนี้ยเพิ่งจัดงานวันเกิดครบรอบ 25 ปีในวันที่ 9 ที่ผ่านมา
25 ปีค่ะ
แต่จริง ๆแล้ววันเกิดของบอสก็คือวันที่
ค่ะ
12 เนาะแต่จริงๆแผนวันที่
ค่ะ
12 เนี่ยก็คือจะมีคอนเสิร์ตที่ต่างประเทศ แต่ว่าด้วยมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ก็ทำให้บอสบิ๊กไม่ได้ไปเนาะ
อืม
แต่ในครั้งนั้นเนี่ยชาวเน็ตก็บอกว่าบอสบิ๊กนะคะหรือว่า FC ของบอสบิ๊กเองนั่นแหละนะคะบอกว่าบอสบิ๊กจ๋าครบ 25 ปีเนี่ยถ้าพูดถึงประเพณีคนไทยหรือว่าธรรมเนียมคนไทยเนาะแล้วก็ความเชื่อของคนไทยเนี่ยคือเรื่องอายุ
ความเชื่อ
25 ปีเนี่ยมันจะมีเรื่องของเบญจเพสเข้ามานะ
ให้ระวังด้วยนะ
อืม ใช่ค่ะให้ระวังตัวนิดนึงเผื่อมันแบบบางคนเบญจเพสดีก็ดีเนาะอันนี้คือความเชื่อของคนไทยเนาะ
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
บางคนเพศเบญจเพสอาจจะมีเรื่องแบบไม่สบายหรือว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นใดๆอย่างเงี้ยค่ะ
นี่แหละ แล้วทีนี้ล่าสุดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอสบิ๊กได้ออกมาไลฟ์สดในช่องต่อต่อของตัวเอง ไม่ได้เชื่อในเรื่องนี้
จ้ะ
เพราะเรื่องที่มันเกิดขึ้น
อืม
มันเกิดขึ้นกับโซเฟอร์กับนัตตี้ เกิดกับเพื่อนสนิทคนใกล้ตัว
อืม
แล้วไม่ได้ลบหลู่ด้วยนะ
คือจ้ะ จ้ะจ้ะใช่ค่ะ
เรื่องนี้ก็ไม่ได้ลบหลู่ เพราะตัวเองทำดีมาตลอด
ใช่ ใช่ คือบอสบิ๊กบอกว่าก็ไม่ได้ถึงว่ากับเชื่อเสียทั้งหมด แต่ก็ไม่ได้แบบว่าลบหลู่ คือตัวเองนี่มีความเชื่อที่ว่าคนเราผลของการกระทำมันจะส่งผลถึงตัวเองมากกว่า
เพราะ
ถ้าใครทำอะไรมันจะส่งผลมาหาตัวเราเอง
ใช่
จ้ะ
เพราะว่าเรื่องที่มันเกิดในตอนนี้เนาะที่เขาถกเถียงกันที่มีแม่ของเด็กอายุ 16 ปีออกมาเรียกร้องใช่ไหมว่ารถหมอลำดังชนลูกตัวเองตุยดับเสียชีวิตตั้งแต่กุมภาใช่ไหม แต่ก็ยังเงียบ แล้วก็ยังแบบไม่ได้รับการเยียวยาอะไรเลย ออกมาพูดให้บอสบิ๊กเสียหายใช่ไหมในตอนนั้น
อืมอืม ใช่จ้ะใช่
ในเมื่อวานเนาะที่เป็นข่าวกันเนาะแต่ทีนี้เรื่องมันเกิดขึ้นตั้งนานแล้ว
ใช่ค่ะ จ้ะ
นั่นแหละบอสบิ๊กก็เลยก็ต้องออกมาพูดอยู่แล้วเพราะทนไม่ได้
อืม
เพราะเขาออกมาพูดให้ทางบอสบิ๊กเสียหายเสียชื่อเสียงในทุกๆอย่างทุกๆเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจการงานทุกอย่างเลยก็ต้องออกมาพูดในความเป็นจริงใช่ไหม
อืมอืม อืม อืมเขาต้องออกมาปกป้องตัวเอง
เพราะ ใช่เพราะเขามีหลักฐาน มีหลักฐานทุกอย่างเพราะบอสบิ๊กวันนั้นน่ะถ่ายคลิปไว้ด้วยมีการไลฟ์สดมีการอะไรไว้ด้วย
อืม
นั่นแหละ
มีกล้องวงจรปิดจากหน้ารถ
กล้องวงจรปิด ใช่
แล้วก็บริเวณรอบถนนตรงนั้นด้วย
ก็นั่นแหละ บอสบิ๊กก็ได้ออกมาอธิบายให้แฟนคลับคงจะเห็นอยู่เนาะ หลายๆ คนก็เอาคลิปการพูดตัดต่อของบอสบิ๊กนั่นแหละที่ไลฟ์สดออกมาเมื่อคืนน่ะ ออกมาให้แฟนคลับฟังอยู่ว่าเรื่องมันเกิดมาเป็นยังไงยังไง แล้วล่าสุดบอสบิ๊กก็ได้โพสต์ส่งกำลังใจให้นัตตี้ด้วยสาวไอ โพสต์บอกว่าอย่างนี้ ส่งกำลังใจให้โชเฟอร์นัตตี้นะครับ บอกเลยนางเสียขวัญมากที่มาเจอเรื่องแบบนี้ แต่ก็ปลอบใจนางแล้ว คือถ้าคิดว่าเราไม่ผิดคือไม่ผิดค่ะ ว่าไปตามกฎหมายนะคะ และคนตัดสินคือท่านตำรวจและผู้พิพากษาค่ะ
จ้ะคือถ้า
ก็นี่แหละ
จ้ะ เอาจริงวันนั้นน่ะ สาวออยก็ได้นั่งดูไลฟ์สดในวันนั้นนะ แต่ว่าเราไม่ คือตอนที่บอสบิ๊กไลฟ์อะ เราไม่เห็นตอนชนเลย แต่เราจะเห็นตอนที่บอสบิ๊กออกมาไลฟ์แล้วมาพูดว่า มีกลุ่มวัยรุ่นนะคะ ขับรถมาแล้วเกิดอุบัติเหตุแบบนี้แบบนี้แบบนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรื่องมันก็แบบคือเหมือนกับว่ามันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเนาะ สาวกุ๊ก แล้วก็ผ่านมาเนี่ย มีคุณแม่น้องคนนั้นนะออกมาเรียกร้องจริงๆ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียนะคะ ไม่ได้คิดจะแบบว่าอะไรใครนะ แต่แค่ว่าเรามาอัปเดตประเด็น เราต้องให้ความยุติธรรมทั้งสองฝ่าย
ใช่ ก็คือพูดเรื่องจริงนั่นแหละ เพราะทางบอสบิ๊กเขามีหลักฐานทุกอย่าง เขาส่งเรื่องราวให้ตำรวจ เขามีกล้องวงจรว่าใครถูกใครผิด เดี๋ยวศาลจะพิจารณาเองว่าใครเป็นคนถูกคนผิดใช่ไหมล่ะ แต่ช่วงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับศาลพิจารณา แต่ทีนี้บอสบิ๊กก็จะไม่ทนหลายๆ สื่อที่ลงข่าวบิดเบือนข่าวความเป็นจริง ทำให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เสียชื่อเสียง จนได้ออกมาโพสต์ในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกตั๊วสาวไอ ล่าสุด ใช่ นี่ไง ใช่ค่ะ ล่าสุดวันที่ 24 มิถุนายน ประกาศจากค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก ตามที่มีการสื่อสารจากสื่อสังคมออนไลน์ รวมทั้งสำนักข่าวออนไลน์ ที่ได้สื่อสารเกี่ยวกับเหตุการณ์ในเหตุรถชนกับรถตู้ ณ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี เป็นเหตุให้มีผู้ได้รับความสูญเสียออกไปเป็นวงกว้าง บริษัทโตเกียวมิวสิกจำกัด ทราบข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และมิอาจได้นิ่งนอนใจต่อเหตุการณ์ดังกล่าว ปัจจุบันบริษัทรับทราบว่าเหตุการณ์ดังกล่าวอยู่ระหว่างการดำเนินคดีในชั้นพนักงานสอบสวน และการสรุปสำนวนทำความเห็นของพนักงานสอบสวน ปัจจุบันพนักงานสอบสวนยังมิได้ชี้ผลของคดีว่าฝ่ายใดเป็นฝ่ายประมาท ทั้งนี้บริษัทโตเกียวมิวสิกจำกัด ยึดถือการดำเนินการผ่านกระบวนการยุติธรรมมาโดยตลอด และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกฝ่ายจะได้รับความยุติธรรม ตามบริบทที่สมควรและเป็นเหตุเป็นผลต่อไป อย่างไรก็ตามหากมีข้อความส่วนใดที่อาจบ่งชี้หรือแสดงให้ระบุตัวตนของบุคคลใด ไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล ย่อมเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนต่อกฎหมาย โดยเฉพาะข้อความที่บิดเบือนต่อข้อเท็จจริง และกระทบต่อชื่อเสียงของบริษัทโตเกียวมิวสิกจำกัด หรือก้าวล่วงดุลพินิจในการพิจารณาของเจ้าหน้าที่ของรัฐ บริษัทโตเกียวมิวสิกขอสงวนสิทธิ์ที่จะดำเนินตามกฎหมายเพื่อรับรองหรือคุ้มครองตามสิทธิที่ควรมีตามกฎหมายต่อไป นี่ก็คือแหล่งข่าวเนาะ สำหรับที่โพสต์ข้อความบิดเบือนในข้อเท็จจริง ทางบริษัทโตเกียวของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็จะทำการดำเนินการตามกฎหมายค่ะ สาวไอ
ค่ะ ก็จริงๆ แล้วถ้าพูดถึงนะ ก็คือ เอาจริงๆ เราก็ไม่แน่ใจทำไมถึงแบบว่าตีข่าวไปว่าแบบหมอลำ ผู้บริหารหมอลำดัง แต่คือหลายๆ คนก็ทราบกันดีว่า ในความผิด ถ้าสมมติว่ามันเป็นเรื่องที่รถตู้ผิดนะ ถ้าสมมติว่านะ มันก็ต้องแบบว่าคนขับไง แต่บอสบิ๊กไม่ได้ขับไง
ใช่
บอสบิ๊กเป็นเจ้าของรถตู้
แต่ไม่ได้ขับ
ร่วมเดินทางมา แต่ไม่ได้ขับ แต่อันนี้ก็คือต้องให้กำลังใจนัตตี้ด้วยนะ คือแต่ใดมันก็ต้องไปที่กฎหมายเนาะ
ใช่ นี่แหละ แฟนคลับก็แห่เข้าให้กำลังใจทั้งบอสบิ๊กทั้งนัตตี้ด้วยในเรื่องนี้เนาะ อยากให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี นี่แหละแฟนคลับก็เตือนในเรื่องว่ามันจะมีมารมีนู่นมีนี่ไม่ดีนะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ระวังด้วยนะ อายุ 25 เบญจเพสอย่างนี้แหละ มันก็เลยมีเรื่องราวที่แบบขึ้นมาในช่วงหลังจากอายุ 25 ปีก็ต้องระวัง เหมือนระวังไว้เยอะ แล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะ เขาก็ใช้ชีวิตแบบโดยที่ไม่ประมาทเลยนะทุกคน เขาใช้ชีวิตแบบดีมาก วางแผนชีวิตดีมาก สาวไอก็เห็นอยู่เนาะ
อายุ 25 ปี แต่มีเงินระดับ 100 ล้าน ก็คิดว่าเขาคงวางแผนไว้ดีมาก
ไม่ใช่พันล้านแล้วเหรอ
โอ้โห จะบอกว่าก็น่าจะประมาณนั้นแหละ แต่คือโตเกียวมิวสิกเข้ามาอยู่ในวงการเนี้ย 1 ปี
1 ปีกว่า
แต่เห็นคฤหาสน์ไหม
เห็น เห็นอลังการมาก มันไม่ใช่แค่บ้าน มันเป็นคฤหาสน์เลยค่ะ บ้านคฤหาสน์ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่จะสร้างอยู่กับลูกนาริตะโตเกียว อยู่แค่สามคนแต่บ้านหลังใหญ่มาก แล้วอยู่ในบริเวณเดียวกันก็เป็นบริษัทเนาะ แยกให้ศิลปินอยู่ห้องพักนู่นนี่นั่น อยู่ต่างหากอย่างเงี้ย ดูสิ เขาจัดสรรจัดส่วนอะไรให้ได้ดีมาก วางแผนได้ดีมากเลย และที่ดินตรงนั้นเป็นที่ดินทำเลทองด้วยนะสาวไอ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ โอ้ย สุดยอด นี่แหละเขาเรียกว่า ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ จะไปอยู่ที่ไหนแฟนคลับก็รักสนับสนุนเอ็นดูเนาะ ด้วยความดีด้วย
สาวไอเสียดายจังเลยอ่ะ เสียดายเสียงไม่ดีอ่ะ ถ้าเสียงดีจะไปสมัครเป็นนักร้องเขาอ่ะ จะได้ไปอยู่
เต้นเป็นไหมล่ะคะ เขาสมัครแดนเซอร์หญิงอยู่ค่ะ
โอ้ย เขาไม่เอาแดนเซอร์อายุเกินด้วยมั้ง
แอดมินก็ได้นะ
เออ
เออ
ได้ โอเค
รับบ่ เว้าเป็นอยู่เด้ผู้ใหญ่บ้าน
เออ
แอดมินก็ได้เด้
กับบอสอ่ะ
อยู่หน้ากล้องก็ได้เด้ รับบ่
เออ
สาวไอนี่โสดเด้ เออ ไปอยู่ไสก็ได้ แม่นบ่
เนาะ แม่น
เออ แม่น ไปหิ้วกระเป๋าก็ได้เด้
ฮะ
ไปหิ้วกระเป๋าให้เพิ่นก็ได้
ตาม ก็ได้เนาะ ใช่ ใช่
เออ ใช่ ตามคนดังไปทุกๆ งาน หิ้วกระเป๋าแต่งหน้าก็ได้ สาวไอแต่งหน้าเก่งด้วย
เออ ใช่ ใช่ แต่งหน้าช่วยบอสได้
นั่นแหละ ได้ทุกอย่าง
บอส ฝากถึงบอสเด้อ คันขาดเด้อ
นี่แหละค่ะพี่น้อง เขาเรียกว่าจะยังไงก็คือไม่ต้องลบหลู่เนาะ ไม่ได้ลบหลู่ เออ ผู้ใหญ่บ้านไม่ได้ลบหลู่ แต่ก็ไม่ได้เชื่อ 100% แต่ก็คือเชื่อมั่นในตัวเองว่าตัวเองทำดีในทุกๆ เรื่อง ตัวเองแบบเหมือนวางแผนชีวิตอะไรดีมาทุกๆ เรื่อง แต่ก็ไม่ได้ลบหลู่ในเรื่องมองไม่เห็น สิ่งที่มองไม่เห็นเนาะ เออ นั่นแหละ
อะไรมันก็อย่างว่าแหละ การดำเนินชีวิตคนเรามันจะมีอุปสรรค
อุปสรรค
มันไม่ได้ราบรื่นไปทุกคนหรอก
ถูก
แต่ก็ขอให้บอสนะคะ แล้วก็น้องนัตตี้เนาะ พี่นัตตี้
ค่ะ
ผ่านพ้นอุปสรรคเนี้ยไปได้ด้วยดีแล้วกัน
ค่ะ ขอให้เรื่องนี้มันจบลงด้วยยุติธรรมเนาะ ด้วยกฎหมายแบบให้มันยุติธรรม เพราะว่าบอสบิ๊กมีหลักฐานทุกอย่างแล้ว ให้ทุกคนเห็นแล้วว่า ให้พนักงาน ให้ตำรวจเห็นแล้วว่าเรามีหลักฐานครบนะ ว่าใครถูกใครผิดนี่แหละ ก็รอฟังคำตัดสินออกมาเนาะ
ใดๆ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่แล้วกันนะ ทั้งพี่นัตตี้แล้วก็บอสบิ๊กนะคะก็ขอให้ทั้งคู่เนาะ
ค่ะ
ต่อจากนี้ก็เจอแต่เรื่องดีๆ แล้วกัน
ค่ะ
เฮงๆ ปังๆ
เฮงๆ รวยๆ ปังๆ แบบนี้ค่ะ
ยิ่งขึ้น
ยิ่งรวยก็รวยแล้วรวยอีก
ใช่ค่ะ สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนก็ขอนะคะ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ